สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงวัฒนธรรมองค์การนะคะ วัฒนธรรมองค์การเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า organization culture หรือว่า corporate culture นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะได้ยินคนพูดถึงบ่อยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ใช้ในการขับเคลื่อนองค์การเพื่อไปสู่เป้าหมายนะคะ ทีนี้วัฒนธรรมองค์การคืออะไรคะ ถ้าเราลองมององค์การใหญ่ๆระดับประเทศ เช่น ญี่ปุ่น อเมริกา หรือว่าสิงคโปร์ที่เป็นเพื่อนบ้านของเราเนี่ยว่าเขามีวิธีการอะไรที่ทำให้ประเทศเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ก็เราจะพบว่าประเทศเหล่านี้มีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งค่ะ วัฒนธรรมองค์การเนี่ยก็เป็นเสมือนค่านิยมนะคะ ค่านิยม คุณค่า ทัศนคติ แล้วก็แนวปฏิบัตินะคะ ที่หล่อหลอมมาจากการปฏิบัติของคนในประเทศค่ะ ซึ่งคนในประเทศเนี่ยยอมรับแล้วก็ปฏิบัติตามร่วมกัน เมื่อเป็นเมื่อเป็นวัฒนธรรมที่คนปฏิบัติร่วมกัน ก็เรียกว่าวัฒนธรรมที่เข้มแข็งค่ะ เมื่อประเทศมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งเนี่ย การนำพาประเทศไปสู่ความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนสิ่งที่ทำให้องค์การของเรายังไม่ประสบความสำเร็จเราจะเปลี่ยนอะไรคะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์การค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมเล็กหรือสังคมใหญ่นะคะ วัฒนธรรมองค์การเนี่ยก็เป็นเหมือนรากฐานที่ใช้ในการกำหนดแนวคิดพฤติกรรม แล้วก็เจตคติของคนที่อยู่ในสังคมให้ไปให้ปฏิบัติไปในทางเดียวกันนะคะ ทีนี้องค์การเนี่ยก็เป็นสังคมเล็กๆสังคมหนึ่งนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องมีวัฒนธรรมองค์การที่เป็นเครื่องมือในการนำพาพนักงานหรือว่าสมาชิกในองค์การเนี่ยเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกันด้วยแนวทางที่ชัดเจนตามวัฒนธรรมองค์การที่กำหนดขึ้นมาค่ะ วัฒนธรรมเนี่ยอาจสร้างขึ้นมาในรูปแบบของแนวคิดนะคะ ทัศนคตินะคะ ปทัสถานหรือว่าแนวปฏิบัติ แต่พนักงานเนี่ยจะปฏิบัติต่อๆกันมานะคะ จนกลายเป็นค่านิยมหรือว่าความเชื่อที่ถูกปฏิบัติต่อเนื่องกันมานะคะ แล้วเมื่อมีพนักงานมาใหม่เนี่ยแนวคิดหรือแนวปฏิบัติเนี้ยก็จะถูกถ่ายทอดให้กับพนักงานที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวัฒนธรรมองค์การเนี่ยนอกจากจะเป็นแนวปฏิบัติของพนักงานที่อยู่เดิมแล้วนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหล่อหลอมพนักงานใหม่ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์การได้อย่างง่ายดายค่ะ เมื่อพนักงานเก่าและพนักงานใหม่นะคะ มีการปฏิบัติงานโดยใช้วัฒนธรรมองค์การเดียวกันนะคะ ระดับของวัฒนธรรมองค์การนะคะ ก็ถ้าพูดง่ายๆก็จะมีสองระดับนะคะ ก็คือวัฒนธรรมองค์การที่มองเห็น แล้วก็วัฒนธรรมองค์การที่มองไม่เห็นนะคะ วัฒนธรรมองค์การที่มองเห็นเนี่ยเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัฒนธรรมองค์การระดับผิวนะคะ ก็คือวัฒนธรรมองค์การที่เรามองเห็นได้ด้วยตานะคะ เช่น การแต่งกายนะคะ การพูดจานะคะ การใช้ภาษาหรือว่าการแสดงสัญลักษณ์ต่างๆค่ะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมองค์การที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะคะ แต่ว่าก็ถือเป็นแนวปฏิบัติที่สมาชิกในองค์การเนี่ยปฏิบัติร่วมกันค่ะ ระดับต่อไปก็คือวัฒนธรรมองค์การระดับลึกนะคะ หรือว่าวัฒนธรรมองค์การที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ เช่น ค่านิยม หรือว่าทัศนคติ หรือว่าแนวปฏิบัติที่ถูกปฏิบัติต่อๆกันมาเป็นเวลานานนะคะ สิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถจะแยกออกจากองค์การได้แล้วนะคะ เราก็เลยเรียกว่าวัฒนธรรมองค์การระดับลึกค่ะ ประโยชน์ของวัฒนธรรมองค์การนะคะ ข้อแรกเนี่ยก็คือช่วยในการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมภายนอกค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับการทำงานให้บรรลุผลสำเร็จนะคะ ว่าเรามีวิธีการอย่างไรที่เราจะทำงานให้บรรลุผลสำเร็จนะคะ ขอบเขตของการทำงานของเราเป็นอย่างไร รวมถึงความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการตอบคำถามของพนักงานหรือว่าสมาชิกในองค์การนะคะ ว่าเรากำลังทำอะไรนะคะ มีเป้าหมายอะไร แล้วก็มีวิธีการอะไรที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้รวดเร็วนะคะ เราต้องทำอะไรก่อน ต้องทำอะไรหลัง แล้วก็ความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งเหล่านี้พนักงานจะรับรู้ร่วมกันค่ะ แล้วก็จะมีการพัฒนาสมรรถนะในการทำงานนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดขององค์การ ทำให้พนักงานเนี่ยรับรับรู้นะคะสภาพแวดล้อมภายนอก แล้วก็นำมาปรับใช้ในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพได้ค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะก็คือช่วยในการประสานงานภายในองค์กรค่ะ เมื่อเราเนี่ยรับรู้สภาพแวดล้อมภายนอกแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมภายในองค์การของเราด้วยนะคะ การปรับตัวภายในสภาพแวดล้อมการปรับตัวเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมภายในองค์การเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับลักษณะการของการทำงานของสมาชิกที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ กระบวนการของการประสานงานภายในนะคะ ตั้งแต่ ฐานล่างไปจนถึงฐานบนนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการกำหนดลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ โดยการรวบรวมแต่ละบุคคลและวัฒนธรรมวัฒนธรรมกลุ่มภายในองค์การค่ะ การพัฒนาเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเอกลักษณ์เนี่ยเราก็จะพัฒนามาด้วยกัน แล้วก็มีการรับรู้รับทราบแล้วก็ยอมรับร่วมกันนะคะ วิธีการที่เราจะได้มาก็คือการแลกเปลี่ยนสนทนากันค่ะ ประโยชน์ข้อที่สามนะคะก็คือช่วยหล่อหลอมให้คนในองค์การเนี่ยเข้าใจกฎแล้วก็กติกาในการอยู่ร่วมกันนะคะ มีความเชื่อแล้วก็พฤติกรรมไปในแนวทางเดียวในในแนวทางเดียวกันค่ะ ส่งผลให้สมาชิกเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วก็มีความขัดแย้งน้อยมากค่ะ หรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะคะ และประโยชน์ข้อที่สี่ก็คือช่วยให้องค์การเนี่ยบรรลุเป้าหมายขององค์การได้โดยง่ายค่ะ เมื่อวัฒนธรรมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งขององค์การที่องค์การหล่อหลอมขึ้นมา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติของคนในองค์การนะคะ คนในองค์การเนี่ยก็จะมีความเชื่อมีพฤติกรรม แล้วก็มีแนวคิดไปในแนวทางเดียวกันค่ะขจัดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในองค์การให้น้อยลงนะคะทำให้น้อยลงหรือว่าหมดไปค่ะ เพราะทุกคนในองค์การเนี่ยร่วมมือกันเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่องค์การนะคะ โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้งค่ะ และประโยชน์ของวัฒนธรรมองค์การข้อที่ห้านะคะก็คือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การค่ะ เช่นองค์การที่มีการกระตุ้นให้พนักงานเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ และพนักงานเนี่ยสามารถนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆที่สร้างขึ้นมาได้นะคะ ไม่ว่าพนักงานนั้นเนี่ยจะเป็นพนักงานที่อยู่ในระดับใดขององค์การนะคะ ก็มีมีสิทธิที่จะ สร้างสรรค์นวัตกรรม แล้วก็นำเสนอนวัตกรรมในรูปแบบของตัวเองนะคะ องค์การเนี่ยก็จะยอมรับแล้วก็นำเสนอนวัตกรรมที่พนักงานเนี่ยสร้างขึ้นแล้วก็เห็นว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะคะ อันนี้จะช่วยส่งเสริมให้กับองค์การเนี่ยมีตลาดที่กว้างขึ้นนะคะ เมื่อเราเนี่ยมีสินค้าที่หลากหลาย หรือว่ามีนวัตกรรมที่หลากหลายเนี่ยก็ย่อมจะส่งผลดีกับองค์การมากกว่าเรามีสินค้าแบบเดียวใช่ไหมคะทำให้ผลงานที่ออกมาจากบริษัทหรือว่าองค์การเนี่ยไม่จำเจค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นที่สนใจของตลาดมากกว่าเดิมค่ะ ผู้บริหารนะคะจึงไม่ควรมองข้ามการสร้างวัฒนธรรมองค์การที่เข้มแข็งค่ะ และนอกจากนี้ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะ วัฒนธรรมองค์การแบบเดิมเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสม หรืออาจจะไม่สอดคล้องกับการนำพาองค์การไปสู่เป้าหมายในโลกปัจจุบันนะคะ จึงต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์การให้สอดคล้องกับทิศทางในการนำพาองค์การไปสู่เป้าหมายในโลกปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตด้วยค่ะ